สร้างปรากฏการณ์สนั่นสยามสแควร์ที่แท้ทรูค่ะสำหรับ PP X Billkin X three man down พรีเซนเตอร์ Honda Scoopy และนนทนนท์พรีเซนเตอร์ Honda Lead ที่มาร่วมสร้างสีสันสร้างเทรนด์ดึงแฟนๆหลายพันคน มาร่วมจอยกันในงานอีเวนต์อินเทรนด์อย่างติด trend fest ค่ะ จากรถจักรยานยนต์ Honda ผู้นำเทรนด์แฟชั่น AT ที่ขนกิจกรรมฮิตติดเทรนด์มาให้ผู้ร่วมงานได้ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลกันแบบสุดมัน บรรยากาศภายในงานติด trend fest เต็มไปด้วยสีสันและแฟชั่นอินเทรนด์ที่แฝงอยู่ทั่วงานค่ะ โดยเปิดความสดใสด้วยโชว์จากวงหน้าใหม่ก่อนไต่ระดับความสนุกสู่แฟชั่นโชว์สุดชิค ซึ่งเป็นคอลเลกชันพิเศษจากการ collab ของแบรนด์ดัง Color Culture กับ Honda Scoopy และ Honda Lead ค่ะ พร้อมโชว์ paint รถจาก Far Rock 21 ที่เรียกเสียงฮือฮาจากคนในงานนั่นเองค่ะ ก่อนเข้าสู่ไฮไลท์สำคัญของงานนั่นก็คือมินิคอนเสิร์ตจาก PP X Billkin X นนทนนท์ X three man down 4พรีเซนเตอร์ที่ส่งต่อความสนุกแบบฉบับวัยรุ่นอินเทรนด์พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับผู้โชคดีจากการเล่นกิจกรรมออนไลน์ และผู้ซื้อรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy Limited Edition 5 คนแรกภายในงานค่ะ ที่จะได้รับสิทธิ์ถ่ายภาพพร้อมรับกุญแจรถกับพรีเซนเตอร์แบบตัวต่อตัวบนเวทีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะก็ Honda นะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะให้แบรนด์ Honda
เอาละฮะ
เป็นอันดับหนึ่งของรถจักรยานยนต์แฟชั่น
ผ่านไปแล้วนะฮะสำหรับ
AT นะคะ
BK แล้วก็ PP นะครับผม
วันนี้ Honda Scoopy นะคะกับ Honda Lead 125 ก็เลยขอจัดงานนะคะฮิตติดเทรนด์นะคะกลางสยามที่ชื่อว่าติด
ศิลปินท่านต่อไป ใครทราบบ้างว่าคือใคร
trend fest นะคะเป็นการนำเอาเทรนด์ฮิตทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น
เฮ้ยเก่งเก่ง ไม่รู้ใช่ไหม
รถจักรยานยนต์แฟชั่นเสื้อผ้าดนตรีนะคะมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็งานติด
เราต้องทำเป็นไม่รู้ไปก่อนเออ ใครอ่ะ
trend fest เนี่ยนะคะ จะมีไปทั่วประเทศเลยนะคะหลังจากที่มีที่สยามสแควร์นี้แล้วนะคะก็จะมีที่เชียงใหม่นะคะ
ใครนะ เดี๋ยวพี่ใบ้ให้แล้วกัน คนนี้เนี่ยเขาเป็นศิลปินที่อยู่ในวงการมา
สงขลาแล้วก็พัทยาก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะได้
มากกว่า 10 ปี
เจอกันนะคะ ก็ติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Honda Motorcycle Thailand นะคะ
นึกออกไหมพอนึกออกไหม
นอกจากนั้นในวันนี้นะคะเราก็ยัง
อะไรนะ
collab นะคะกับแบรนด์
เขาชนะเวทีประกวดหรือเปล่า
Colors Culture นะคะ ซึ่งเป็น
หรือเปล่านะ
แบรนด์ที่ทำโดยน้องพีพีนะคะ ในการดีไซน์
ชนะ
Limited Edition นะคะ ตัว Honda Scoopy นะคะ
ชื่อขึ้นต้นด้วย
100 คันนะคะ แล้วก็ทำคอลเลกชันเสื้อผ้าพิเศษด้วยก็อยากให้เข้าไปติดตามกันนะคะ
นอหนูเฮ้ยมัน เริ่มใกล้แล้วนะทุกคนเริ่มใกล้เคียง
ก็รับรองว่าพิเศษแน่ ๆค่ะ
10 ปีเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาที่
จังหวัดอื่นนะคะ ก็ศิลปินจะแตกต่างกันไป
พารากอนด้วย วันนั้นใครอยู่ที่นั่นบ้าง
แต่ว่าที่นี่นะคะที่สยามเนี่ยเรา kick off ที่กรุงเทพนะคะ
ผมอยู่
แล้วก็รวมพรีเซนเตอร์ทั้งหมดเลย
ผมไป
ไม่ว่าจะเป็น PP บิวกิ้น
สนุกมาก แล้วก็มีความหวาดเสียวเหมือนกัน
three man down แล้วก็น้องนนท์นะคะ แต่ว่าจังหวัดอื่นๆจะเป็นใครยังไงก็ฝากไปติดตามกันต่อไปค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยจะโหนตัวเองอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือน
แน่นอนค่ะ แล้วก็งานนะคะที่เราจะยกไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะจัดเต็มแบบนี้
อะไรนะครับ สลิง มันจะมีสลิง
เป็นที่ที่น้องๆทุกคนนะคะใน
เลื่อนไปเลื่อนมาตลอดเวลาเลยอ่ะ
Gen Z เนี่ยสามารถที่จะไป create content ไม่ว่าจะเป็นดนตรี
นะฮะ ผ่านไปแล้วอุ้ย ป้ายสีน้ำเงินตรงนั้น
แฟชั่นนะคะหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆได้ก็อยากขอเชิญชวนน้องๆทุกคนไปเจอกันตามจังหวัดที่ได้กล่าวไปด้วยค่ะ
ป้ายข้างหลังตรงนั้น มันคือชื่อของเขาหรือเปล่า เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
ได้ค่ะ ก็ถ้าสมมติไปนะคะอย่าลืมนะคะ
หรือว่าอันนี้คือชี้ตรงไหนฮะ
ไปถ่ายรูปนะคะกับซุ้มของบูธนะคะของน้องพีพีนะคะ Colors Culture นะคะ
ครับ มีเหรออะไรมีป้ายมีคนอยู่บนฟ้าเหรอศิลปินคนนี้
ที่เป็นรถ Limited Edition Honda Scoopy ที่มีอยู่เพียง100คันเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมไปจองกันนะคะ
ยังไม่มีเกินไป
ก็ยังไงเจอกันค่ะ
ไหนอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ